สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำผัดฟักทอง ฟักทองผัดไข่เนาะ ก็ วันนี้หอมไม่ได้ตำนะคะ ใช้ซอยเอาเนาะ ขยันจัดค่ะ ไม่ได้หยิบครกขึ้นมา พริกไทยป่นนะคะ ฟักทองนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วมาดูเนาะ สุกแล้วนะคะ ตรงนี้จะใส่น้ำนิดหน่อยนะ ใส่ไข่ได้เลยนะคะ ตักใส่จานกันค่ะ เสร็จละ ตรงนี้จะไม่ใส่พริกนะคะ เพราะว่าผัดใส่ไข่เนาะ จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ใส่ใบโหระพาตัวนั้นจะใส่พริกด้วยเนาะ เสร็จแล้วมาทานด้วยกันค่ะ ผัด ฟักทองนะคะ ใส่ไข่ ผัดฟักทองใส่ไข่เสร็จแล้วมาทานด้วยกันค่ะ มาทานด้วยกัน นิ่มๆ เพราะว่าเวลาผัดจะต้องใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ให้ฟักทองนุ่มนะคะ ไม่งั้นเนื้อเขาจะแข็งกระด้างเนาะ ตัวนี้จะหอมพริกไทยแล้วก็หอมกลิ่นหัวหอมนะคะ ก็จะมีรส หวานนิดเค็มหน่อยนะคะ อร่อยค่ะ ทานกับข้าวได้เยอะแยะเลยนะคะ ตัวนี้ลูกชายชอบทานมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้ว ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ